สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
360 องศา Go Green ในช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยในวันพฤหัสบดีที่ 21 มีนาคม 2567 อย่างไร เราไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่จะกระทำกับเราเพื่อเห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับ ก็ 24 ชั่วโมงหน้าครับ ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นหลงฤดูจากจีนก็ยังปกคลุมไทยตอนบนต่อนะครับ แต่จะเป็นวันสุดท้ายแล้ว และโอกาสเกิดฝนจากพายุฤดูร้อนก็จะจบรอบตั้งแต่ดึกๆคืนนี้ด้วย แบบนี้ครับเช้าๆ 21 มีนาคมในภาคเหนือและอีสานจะมีอากาศเย็นๆในตอนเช้าได้อีกวันนะครับ และตลอดทั้งวันของวันที่ 21 เราก็จะมีอากาศที่ไม่ค่อยร้อนกันมากด้วย บอกเลยนะครับว่านี่คือโปรเบรกความร้อนจากธรรมชาติวันสุดท้ายแล้วครับ หลังจากนั้นความร้อนจะกลับมาในไทยตอนบนขอให้เตรียมระวังกันด้วยส่วนเรื่องของฝนครับก็จะมีได้ต่อในช่วงบ่ายถึงเย็นในภาคเหนือด้านตะวันตกในวันที่ 21 มีนาคมนะครับจากลมฝ่ายตะวันตกที่ยังคงจะเริ่มมีการเคลื่อนผ่านภาคเหนือเข้ามาใครที่มีฝนยังต้องระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงที่อาจมีเป็นของแถมด้วยนะครับสำหรับภาคใต้อากาศภาพรวมยังคงดูดีนะครับอาจจะมีฝนแบบเล็กน้อยได้บ้างส่วนมากก็คือทางตอนบนของภาคและระวังเรื่องคลื่นลมทะเลเน้นๆในอ่าวไทยตอนล่างครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จึงนำไปสู่การเตือนภัยสภาวะแวดล้อมพฤหัสบดีที่ 21 มีนาคมดังนี้ครับ เมื่อคืนนี้จะจบรอบของฝนจากพายุฤดูร้อนแล้ว 21 มีนาคมจึงเหลือมีฝนแบบเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นตามอีสานตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างและภาคใต้ตอนกลางอยู่บ้างนะครับเป็นฝนจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดนำความชื้นจากทะเลเข้ามาเตรียมเจอในช่วงเย็นถึงค่ำกันด้วยนะครับส่วนฝนในภาคเหนือจะมีความแรงกว่าครับเพราะว่าเกิดจากลมฝ่ายตะวันตกตั้งแต่บ่ายวันที่ 21 มีนาคมให้ระวังที่เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางตากกำแพงเพชรและอาจจะลงมาแจมถึงนครสวรรค์บางส่วนด้วยนะครับขอให้ระวังกันถึงตอนค่ำๆเลยครับแบบนี้ใครมีแผนเดินทางท่องเที่ยวหรือจะไปทำธุระในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ 23-24 มีนาคมจะเจออากาศอย่างไรบอกเลยนะครับอันดับแรกให้เตรียมใจเรื่องของความร้อนจะกลับมาแน่ครับโดยเฉพาะทางอีสานภาคกลางและภาคใต้จะเจอร้อนสูงสุดได้ถึง 38 องศาส่วนที่ภาคที่เหลือนะครับและกทมปริมณฑลจะเจอร้อนสุดที่ 37 องศาครับนี่ก็จากการที่ 21 มีนาคมเป็นต้นไปนั้นหย่อมความร้อนจะกลับมาปกคลุมไทยตอนบนนะครับขณะที่เรื่องของฝนก็ยังมีให้กวนใจในช่วงเย็นถึงค่ำด้วยแต่บริเวณที่จะมีฝนคือจังหวัดในอีสานตอนล่างทั้งหมดเลยนะครับภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างที่มีกรุงเทพปริมณฑลเสี่ยงเจอฝนเล็กๆน้อยๆในช่วงเสาร์อาทิตย์ด้วยรวมถึงภาคใต้ครับเน้นๆคือตอนบนถึงตอนกลางก็มีฝนในช่วงเย็นถึงค่ำของเสาร์อาทิตย์นี้ด้วยนะครับส่วนใครไปภาคเหนืออีสานจะเจอฝุ่นเสาร์อาทิตย์นี้หรือเปล่าแน่นอนครับการพยากรณ์ของศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศกรมควบคุมมลพิษแสดงให้เห็นเป็นภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือสรุปก็คือยังอ่วมนะครับฝุ่นเกินมาตรฐานในภาคเหนืออีสานในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ยังมีอยู่ครับใครจะไปก็เตรียมหน้ากากอนามัยกันฝุ่นแบบ N95 ติดตัวไปใช้ตลอดเวลาที่ออกมาอยู่กลางแจ้งด้วยนะครับ นี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้ และก็เป็นโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทยครั้งสำคัญกับสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel 5 Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้ เพราะนี่คือ 360องศา Go Green สวัสดีครับ